มีนกปะคะในรถมีนกไหมเอาเขาได้ปล่าเปิดประตูก่อนสิเปิดก่อนเปิดเปิดได้ไหมอ้าวเปิดยังไงไม่ได้หรอกเปิดก่อนเปิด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 นี่ไงแต่นี่อย่างนี้นี่ นี่นี่ไงเ,เ,เ,เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไม่ได้อคะไม่ได้เหรอกองกองญ่ใยายแล้วคนนี้ล่ะนี <h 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 ่ใคร ไหนอะ่ะมีนกป่ะคะในรถมีนกไหมอเอาข <c oughs> อาดาเปล่าเปิดประตูก่อนสิเปิดก่อนเปิดเปิด <c oughs> ได้ไหมอ้าว <c oughs> เปิดยังไง <c oughs> ไม่ได้หรอเปิดก่อน เปิดเปิดเปิดนี่ไงแต่นี่อย่างนี้นี่นี่นี่ไงเป,เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไม่ได้หรอคะ ยายแล้วคนนี้ล่ะนี่ใครนี่น